สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับบ้านนามหาชนคือเก่าแล้วเนาะครับผม มื้อนี้สิพามาใส่เบ็ดปลาขอนครับผม บ่อนปลาขอนเนาะครับน้ำขอน น้ำขอนมีส่ำนี้แหละครับผมมันแล้งนะครับ วันนี้สิมาลองใส่เบ็ดเบิ่งครับผมเพราะว่าไอ้หม้องตรงเนี้ย น้ำมันขอนเขาไอ้ หว่านแหไปแล้วครับผมเขาจับปลาไปแล้ว อันนี้เราสิมาเบิ่งปลาครับมันยังสิมีหลงเหลืออยู่บ่เนาะครับเราสิเอาเบ็ดมา ลองใส่เบิ่งมันสิมีปลาดุกปลาข่อหยังบ่เนาะครับ มาเบิ่งกันครับผม เอานี่ครับผม นี่หลังสุดท้ายแล้วครับหลังที่13เราเอามา20กว่าหลังพู้นแหล้วครับแต่ว่ามันก็ พื้นที่จำกัดนะครับผม ไฟก็บ่มีครับผมตอนนี้ เอามาแบบกะทันหันเลย มารอติดตามกันมื้ออื่นครับผมว่าจะได้บ่ได้ถ้าเบิ่งกันนะครับผม ครับเช้าแล้วนะครับบัดทีนี้ ได้เวลายามแล้วครับ เมื่อคืนเราบ่ได้มายามครับผมเพราะว่าฝนมันตกครับเมื่อคืนนี้ เราออกมาบ่ได้นะครับ ไปครับมาลุ้นกันยามเช้านี่แหละครับ หลังนี้ ปกติดีครับผม อันนี้ก็ปกติดีครับ บ่มีอาการใดๆเลยครับ หลังนี้ก็เงียบกริบครับผม เอาหมันบ่ละเราครับโอ้ มีตัวครับมีตัวมีตัว ฝั่งนั้นติงครับผมฝั่งนั้นครับ เดี๋ยวจะเขายังไปกันนะครับผมเดี๋ยวขอยามฝั่งนี้ก่อนนะครับ หลังนี้ย่างหอดเหี้ยครับหลังนี้ อีกสองหลัง โอ้ หลังนี้ห้อยสวบครับผม สวบบ่ติด คือสิน้อยแฮงอยู่ดอกครับปลากระได สวบบ่ติด หลังนี้ก็มิดครับ นี่ครับหลังงอมันถือ เฮ้ เบ็ดผมคืออยู่สั่นแหละครับ เอาเบ็ดคืออะไร เอามีโตครับมีโตครับ มีโตครับอ้าวเอาหลังนี้กันครับหลังนี้ก่อน โอ้ เอ้า เบ็ดผมคืออยู่ไรนี่ มันผมใส่ไปหลายผีเด้ครับ มันหมุนมาบ่ครับ บ่นะครับ เอาว่าถ้ามันถือกระดีใช่แล้วครับเอา โอ้ตัวนี้งามงามครับ หางเขียวเขียวครับหางเขียวดีครับ นี่ครับหางเขียว งามครับหางมันนะ โอ้ ไปครับมาแล้วครับตัวนึงครับ เอาไว้ก่อนครับเอาไว้ก่อน เอาไว้เบิ่งอีกหลังหนึ่งกันครับผม หลังนี้จะน่าจะมันครับ อ้าว วันจะได้ของง่ายบ่ครับประเทศนี้ โอ้ ได้ของง่ายแล้วครับได้ของง่ายแล้วครับ ฝากวันนี้ครับฝากขึ้นก่อน ยานครับ ยานไปก่อน ปึ๊บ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 อ้าว ตัวใหญ่ครับ โอ้ เรียบแขนครับนี่ ว่าธรรมดาได้ครับนี่ พูดนะ โอ้ ไปครับไปไปไป โอ้แต่ว่าตัวนี้ทรง จะจ้อยนิดนึงครับ <laughs> มันอาจจะขาดเงียแล้วนะครับเพราะว่า มันแรงครับ มันแรงมันไม่เงีย น้ำบกเบิดแล้วครับนี่ โอ้ บ่ธรรมดาได้ครับผู้ใดว่า น้ำขอนๆจะไปมีปลานี่ นี่เขาตึกแหไปรอบหนึ่งได้ครับนี่ เขาลงปลารอบหนึ่งแล้ว โอ้ มีโตครับมีโต นี่โอ้ ข้างปาก มันครับ เดี๋ยวเบื้องหลังสุดท้ายกันครับยังอีกหลังหนึ่งนะครับห้องเป็ด ครับหลังสุดท้ายอยู่คุณ โอ้นี่มิดครับผม มิดครับอันหลังนี่เงี้ยยังครับนี่ ปลามันอาจจะบ่หลายแล้วครับผม อาจจะเหลือแต่ปลาดุกปลาคอ นี่แหละครับ อย่างน้อยเราก็ได้แต้มอยู่ครับนี่ บ่แห้วครับมื้อนี้บ่แห้ว โอ้ นี่แหละครับ หนึ่งตัว สองตัวครับ แต่ว่าตัวนี้ออกจากหัวพ่อปูครับนี่ตัวนี้ <laughs> น่าจะขาดอาหารแล้วครับ ครับ มื้อนี้เราก็สิได้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่า ครับ ตอนนี้เรายามเบ็ดครบสุหลังแล้วครับผม นี่นะครับผลงานเรา ขอหน่อยหนึ่งปลาค่อใหญ่หนึ่งครับ จ่อยๆแหน่ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ถือว่าได้โตอยู่ครับ ถือว่ามีโตอยู่ เอาครับ บัดนี้ต้องขอลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ